จริงๆเพศสัมพันธ์เป็นพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมเนี่ยหมายถึงว่าการปฏิบัติทางเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่การติดโรคทางเพศสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เราพูดถึงกันเนี่ยอย่างเช่น HIV เนี่ยก็จะติดทางน้ำเลือดน้ำกามน้ำหนองอันนั้นก็คือจะเป็นโรคที่เรียกว่าเป็น sexually transmitted disease คือติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยตรงแต่จริงๆแล้วด้วยตัวโควิดเนี่ยในการศึกษาณปัจจุบันเนี่ยสารคัดหลั่งใน อวัยวะเพศทั้งหลายเนี่ยมี ยังไม่มีรายการยืนยันว่าสามารถติดผ่านการมีเพศสัมพันธ์โดยตรงผ่านอวัยวะเพศได้แต่น้ำมูกน้ำลายนะครับเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นมันถึงจะเป็นวิธีการที่ทำให้ติดโควิดกันได้เพราะอย่างที่เรา mention ไปแล้วว่าการอยู่ในระยะห่างที่ไม่เหมาะสมระยะเวลานานหรือในบางครั้งเนี่ยเราใช้ในภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่าทำการ promising kiss ก็คือการจูบอย่างดูดดื่มหรือว่าการสัมผัสน้ำลายโดยตรงครับเหล่านี้ก็จะทำให้คนที่มีเชื้อโควิดถึงแม้จะปริมาณน้อยๆเนี่ยสามารถถ่ายเชื้อโควิดไปให้คู่นอนหรือว่า partner ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่มีการศึกษาแล้วก็เก็บข้อมูลมากขึ้นในช่วงปี 2020 ที่ผ่านมานะครับยังมีคำแนะนำโดยทั่วไปสำหรับแล้ว คำแนะนำโดยทั่วไปสำหรับคนที่อยู่ในประเทศที่มีการระบาดเนี่ยนะครับก็จะแนะนำเลยว่าสำหรับคู่ครองหรือว่า partner ที่ไม่ได้อยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยก็ต้องสังเกตประวัติเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำลายโดยตรงนะครับสำหรับคนที่เคย เป็นโควิดมาก่อนเช่นวันนี้ถ้าสมมุติว่าวันนี้ผมติดเชื้อโควิดผลตรวจทางพันธุกรรมในสารNP swab ของผมให้ผมบวชแล้วเนี่ยจะต้องแนะนำให้เว้นระยะการมีเพศสัมพันธ์ไปถึง 28 วันนะครับเพื่อเราให้มีการเคลียร์เชื้อได้ชัดเจนก่อนแล้วแบบอ้าวแล้วในปัจจุบันเนี่ยสำหรับประเทศไทยที่มีแบบการติดเชื้อแบบ ดูก็ดูไม่ได้เยอะมากอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้แล้วเนี่ยนะครับ ตัวเลขแต่ละวันก็ลดลงเราจะมีแนวทางการดูแลตัวเองในช่วงนี้อย่างไรดีอันที่หนึ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการจะติดโควิด ในพฤติกรรมใดๆก็ตามแต่นี่ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของ partner ของเรานะครับในกรณีที่ถ้าเกิดว่า partner ของเรายังมีอัตราการเดินทางสูงมีความจำเป็นต้องทำงานที่มีการเดินทางสูงหรือไม่สามารถเช็คประวัติได้ว่าเขาไปไหนมาในช่วงประมาณ14วันนี้คำแนะนำก็คือหลีกเลี่ยงการ สัมผัสใกล้ชิดไปก่อนครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำให้เรามั่นใจได้ในการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่มีโควิดระบาดช่วงนี้ก็คือ 1. คู่ครองอยู่ด้วยกันไว้ใจได้รู้ประวัติรู้ว่าเขาจะไม่ไปใกล้ชิดกับคนอื่นมาหรืออยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงมาก่อนก็น่าจะเป็นคำแนะนำในการดูแลตัวเองทั่วไปในช่วงนี้นะครับ